สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น Motor วันนี้เรามีเรื่องราวพิเศษที่หลายคนรอคอย นั่นคือการพูดถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่กองทัพอากาศไทยจะนำมาใช้งานในปี สองพันยี่สิบหก กับตำนานที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งอย่าง เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถูกปรับปรุงใหม่ให้เหมาะสมกับความต้องการในยุคปัจจุบัน การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการรื้อฟื้นอดีต แต่เป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์และกลยุทธ์การป้องกันประเทศของไทยในอนาคต เครื่องบินขับไล่ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด มีชื่อเสียงมายาวนานตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น ด้วยความเร็วสูงความคล่องตัวและดีไซน์ที่โดดเด่นทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกใช้งานมากที่สุดในโลก แต่กาลเวลาที่เปลี่ยนไปทำให้เทคโนโลยีของมันเริ่มล้าสมัย การกลับมาครั้งนี้ของกองทัพอากาศไทยจึงไม่ใช่เพียงการนำเครื่องบินเก่ามาใช้ใหม่ แต่เป็นการรีดีไซน์ใหม่แทบทั้งหมด ตั้งแต่ระบบอาวุธไปจนถึงอิเล็กทรอนิกส์การบินเพื่อให้ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ที่ต้องการทั้งความเร็ว ความแม่นยำ และการสื่อสารขั้นสูง จุดเด่นอย่างแรกของ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด เวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก คือการติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นและแม่นยำยิ่งกว่าเดิม เทคโนโลยีนี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถต่อสู้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงการรับมือกับภัยคุกคามแบบหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกันนอกจากนี้ยังรองรับระบบอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นล่าสุดที่สามารถยิงได้จากระยะไกลโดยไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง อีกหนึ่งจุดแข็งที่ถูกพัฒนาขึ้นคือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงกว่าเดิม และมีประสิทธิภาพในการประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ทำให้ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้ไม่เพียงแค่บินได้เร็วและสูง แต่ยังบินได้นานกว่าเพิ่มความสามารถในการลาดตระเวนและโจมตีในพื้นที่ห่างไกลได้ดียิ่งขึ้นการออกแบบโครงสร้างเครื่องบินก็ถูกเสริมวัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน ทำให้เครื่องบินสามารถทนแรงกดดันในสภาพการรบที่รุนแรงได้อย่างมั่นใจ ด้านระบบห้องนักบินถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด นักบินจะได้ใช้งานจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ เอช ยู ดี และ Helmet Mount Display ที่ช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้าสิ่งเหล่านี้ทำให้การตัดสินใจในเสี้ยววินาทีแม่นยำขึ้นและลดโอกาสผิดพลาดในสนามรบ นอกจากความสามารถด้านการรบแบบอากาศสู่อากาศแล้ว เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ยังถูกปรับให้เหมาะกับภารกิจโจมตีภาคพื้นดินด้วย ระบบอาวุธอัจฉริยะช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสูง ไม่ว่าจะเป็นยานเกราะฐานที่มั่นหรือเป้าหมายเคลื่อนที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นทั้งเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินโจมตีในลำเดียว ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของกองทัพไทยได้อย่างครบถ้วน ในเชิงกลยุทธ์การที่กองทัพอากาศไทยเลือกนำ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด กลับมาใช้งานถือเป็นการผสมผสานระหว่างประสบการณ์เก่ากับเทคโนโลยีใหม่ ความคุ้นเคยของนักบินและช่างซ่อมกับแพลตฟอร์มนี้ทำให้การปรับตัวไม่ยากนัก ขณะเดียวกันการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีระดับโลกก็ทำให้เครื่องบินสามารถยืนหยัดแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ โดยเฉพาะในยุคที่การป้องกันน่านฟ้าเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง สิ่งที่หลายคนจับตามองคือบทบาทของ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด รุ่นใหม่ในการเสริมกำลังรบกับฝูงบินที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก หรือไกรเพนเครื่องบินเหล่านี้มีคุณสมบัติแตกต่างกันและสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด จะเป็นกำลังเสริมที่คุ้มค่าช่วยให้ไทยมีทางเลือกมากขึ้นทั้งในการป้องกันและการโจมตี ในด้านเศรษฐกิจการเลือกใช้แพลตฟอร์มที่มีต้นทุนการดำเนินงานต่ำกว่ารุ่นใหม่ที่ออกแบบจากศูนย์ถือเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลสำหรับประเทศที่ต้องบริหารงบประมาณด้านการทหารอย่างรอบคอบ การลงทุนในการอัปเกรดจึงกลายเป็นการสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศเลือกทำในปัจจุบัน ในที่สุด เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด รุ่น สองพันยี่สิบหก ของกองทัพอากาศไทยก็เป็นมากกว่าการคืนชีพของเครื่องบินขับไล่คลาสสิก แต่มันคือการปรับโฉมเพื่อก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งในด้านความมั่นคงเทคโนโลยีและกลยุทธ์การทหารการตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนถึงการมองไปข้างหน้าและการเตรียมพร้อมของไทยในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ที่จะเข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบหก หากใครอยากติดตามข้อมูลยานยนต์ เครื่องบินและเทคโนโลยีทางการทหารเพิ่มเติม อย่าลืมติดตามช่อง วี เอ็น Motor ของเราเพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องที่น่าสนใจในโลกแห่งความเร็วและพลังงาน